สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ้ยยังอยู่ที่นี่ค่ะฟาร์มของน้องออยนะคะ วันนี้น้องออยมีแพ็คปลาส่งเกาหลีค่ะ แล้วก็วันนี้ที่บ้านวุ่นวายมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาแพ็คปลาไปส่งตลาดปลาบ้านโป่งกันค่ะ ไปค่ะไปชมกันว่าจะมีปลาสวยๆอะไรบ้าง
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ดูไม่หาแม่ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่สวัสดีค่ะ ทุกคนดูอวบๆขึ้นนะ <laughs> เอ๊ะจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ควรจะทักใครแบบนี้ใช่ไหม
ชอบชอบออยชอบ
มีเนื้อมีเนื้อโหยเซ็กซี่อ่ะแม่
จำผิด
<laughs> สวยมาก อันนี้คืออะไร
Half Moon โอแอร์ Super Red
Super Red
ใช่ Super Red Half Moon
เมื่อกี้แม่โชว์สีดำเป็น crowntail เออ crowntail ดำ
หา crowntail ดำ ใช่ crowntail สีดำ
อันนี้ Super Red
ใช่แล้ว
ก็คือแดงล้วนๆเลยโห half moon จริงด้วยล่ะ
แดงล้วนๆเลย
สวยนี่ดูดิ
หางกลางเป็นแบบ
โอ้ สุดยอดอ่ะ
หลงรักปลาตัวเองเฉย
ใช่
ปอยังมองยังมองว่าสวยมากเลย ปอจะได้ทำหมูปอจะได้เลือด
นี่นี่เกินร้อยแปดสิบไหมเนี่ย แบบสวยอ่ะ
เวลาเนี่ยถ้าเขาใหญ่อีกหน่อยหนึ่งอ่ะเขาใหญ่อีกหน่อยหนึ่งเขาก็จะพับเป็นกระโปรง
โอ้ยดูตายแล้วตายแล้ว โอ้ หูช้างเซลล์ตกเกรด ทำไมมันถึงตกเกรดไหนบอกสิ
รูปทรงหาง
รูปทรง
ใช่รูปทรงแล้วก็หางเขา
แล้วก็หาง
หางเขามีการม้วนหยิกปลายเล็กๆน้อยๆ
อื
ใช่แต่ปลาพวกนี้เราถ้าเราทิ้งไปก็ไม่มีคุณค่าแบบไม่มีไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราเอาไปขายในราคาที่ต่ำหน่อย
ม อ๋อ ก็ยังขายได้
ลูกค้าใช่ก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเอาไปขายได้สั้นอันนี้สั้นเกินไป
อืม อืม
ใช่
อ่า ตัวนี้สั้นเกินไป
ใช่ตัวนี้ไม่ตัวนี้หูมีข้างเดียวมีหูนี้แล้วก็อีกแถบหนึ่งหูไม่มี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่น้องออยพูดนี่คือขายได้หมด
ขายได้หมดก็ขายให้ลูกค้าอีก
เพื่อนๆคะขายได้หมดอืม
ประเภทหนึ่ง
ใช่ แล้วแต่ว่า
ใช
เอ่อกลุ่ม่เป้าหมายของเราคือใครนะคะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าใครมาแบบว่าแนวเกรด แนวประกวดก็อันนี้ก็
มันก็มีอะค่ะ
ตัดทิ้งไป
ใช่อันนี้ตำหนิอันนี้หูช้างสวย
อ่าฮะ
ใช่
เดี๋ยวสลับไปแล้วก็โอ้โหเป็นเรื่อง
ใช่ ลูกค้าด่าตายเลยค่ะ
<laughs> ลูกค้าจะตาย
เซอร์ไพรส์ลูกค้าอีก
อันนี้นะคะ ก็พนักงาน
อืม
พนักงานคนนี้ค่าลงค่าแรงก็ไม่ค่อยได้หรอก
<laughs> ไม่มี
ชีวิตรันทด อือฮึ
ลูกค้าเกาหลีชอบมากกับปลาสีดำตาที่เป็นสีดำๆใช่แบบเหมาะ
อืม ตาสีดำ กลมบ๊อกบ๊อก
โอ้ไม่มีเปลือกไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม ใช่ใช่เพราะว่ามีบางคนบอกว่าถ้าเป็นเปลือกอย่างเงี้ย
ชอบมาก
มันไม่โอเค
ใช่เป็นเขาบอกว่ามันไม่สวยแต่พอเวลาเราเห็นแบบเอ้ยเราเห็นเองเราแบบเราไม่เคยจ้องตาปลา
เออ
เออมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความมิติว่าเอ้ยมันแบวว่าคุณใส่คอนแทคเลนส์เหรอ
มันแบ๊ว อันนั้นหมายถึงดำๆใช่ไหม
ใช่แล้วตา
มาทำกันไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเป็น double tail เนาะ ออยบอกว่าอันนี้เป็น
ค่ะ
double tail ที่เลหลังงานเลหลังงานเลหลังก็คือหางจะเสียแหละ
เลหลัง
แต่ก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เขาใช้แบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆ นี่นี่
มันไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่
ไม่มีจำนวนนี่
นานๆใช่นานๆจะหลุด เหมือนว่าเราโอเคเราไม่เลือกแล้ว
ขายได้หมด
ใช่
ทุกสิ่งอย่างขายได้หมด
ขอให้แบบวิ่ง
ถ้าเรามีลูกค้าเนาะ
วิ่งได้
วิ่งได้
ตื่นแบบให้เขาตื่นแบบเนี้ย
อ่า
<laughs> แต่ถ้าสิ่งเดียวที่ขายไม่ได้คือตาย
ตาย
<laughs> ตาย
นอกนั้นขายได้หมดอืม
ใช่แล้วขายได้หมดเลย
สวยมากก็ได้ราคา
อืมสวยน้อยก็ได้ราคาน้อยหน่อย
สวยน้อยก็ได้ราคาน้อยหน่อย
ให้เด็กน้อย
เด็กน้อย
ใช่ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเด็กน้อยอ่ะโทรมาพี่ออยครับ
พี่ออยครับ
อืมว่าครับน้องนอนได้แล้วลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกัน
<laughs> พี่ออยไม่ไหวแล้วครับอย่างเงี้ย
<laughs> จะเที่ยงคืนแล้วน้อง
อืม
อย่าเห็นว่ารุนแรงไม่รุนแรงนะ เราทำเขาค่อยๆสิ เวลาตักอะค่ะต้องตักตั้งแต่เวลาตักอะ เราตักสุดหัวเขาเข้ามา
อือหือ
ใช่เราไม่ตักไล่หางเขาเข้าไป
อือหือเพราะ
ถ้า การตักหางเขาแบบไล่อะมันจะโดนหางเสียหาย
อืม
ใช่แล้วเราดักหัวเขาเลยอย่างนี้ใช่เวลาตัก
อ่า อย่างนี้
นี่ ใส่น้ำ
ใส่น้ำประมาณนี้
ใช่ค่ะ
น้ำสีเหลืองนี่คืออะไรอ่ะ ทุกคนถาม
ยาเหลืองญี่ยาเหลืองญี่ปุ่น
ยาเหลืองญี่ปุ่น อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ที่ปรับสภาพ
ออยวางพี่ก็วาง ออยขึ้นพี่ก็ <laughs> ปลาเวียนหัว
ว่าเวลาปรับสภาพกันปลาหางรีบกันปลาน็อกน้ำช็อกน้ำเราไม่แน่ใจว่าเออน้ำอะไรเงี้ย
อืม ยาเหลืองญี่ปุ่น คุณสมบัติเยอะจัง
ดีดี
ดี
ใช่แต่ถ้าใส่มากเกินไปคือโทษ
โทษ เป็นโทษยังไงเอ่ย
โทษเป็นโทษปลารับไม่ไหวช็อกน็อก
อ๋อ ช็อกน็อกอ้าว
ใช่ เนาะแล้วก็พวกใบหูกวางอะไรเงี้ยอันนั้นก็ไว้สำหรับแก้ปลาเวลาปลาป่วย
อือฮึ
เวลาส่งออกนอกก็จะเป็นน้ำสีเหลืองหรือไม่ก็สีฟ้ามิชลินบูปรับสภาพ แค่นั้น
น้ำสีฟ้า เมทิลีนบลู
ใช่มิชลินบูปรับสภาพยาปรับสภาพน้ำให้ปลาไม่สีไม่สีซีดไม่อะไรเงี้ย วันนี้เราจะไปแบบแนว โละล้างสต็อกเรากัน
อืม ปลาส่งเกาหลี
ใช่แล้ว อันนี้เป็นปลาที่
ขออนุญาตนะคะ
จ้า อันนี้เป็นปลาที่ลูกค้า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรประมูลมา
อ๋อ ไม่ได้ซื้อจากเราแต่ประมูลมาแต่เราเป็นคนจัดส่ง
ใช่ จะส่งให้ปะใช่เพราะว่าเราก็อุ้ยเราก็ดีใจเนาะนี่อันเนี้ยคือเป็นพยัคฆ์ที่
ได้ได้
เสียชีวิต
เอาเสียชีวิต
เพราะมันใหญ่ใช่ตัวมันใหญ่เกินไป
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราดูกันชัดๆตอนบ่ายสามเนาะ ตอนนี้ให้น้องออยไปส่งของที่ตลาดปลาบ้านโป่งก่อน ทำไมมีปัญหาอะไร
ไม่มีหรอกเขากลัวว่าลูกค้าจะชอบของเขาไหม
อ๋อ
เออชอบสิ
นี่
เขาสั่งแค่ห้าสิบไงทีนี้จะให้ทำถุงสั้น
แต่อันนี้มันมีแปดสิบใช่เอาไปเลย
ก็เลยมัน
อ๋อ
เอาไปตั้งไว้แล้วนะถ้า
รัดถุงอย่างนี้แล้ว
รัดถุงยาวไปแล้ว จะให้เปลี่ยนเป็นถุงสั้นไหม
เขียนไหมเขียนไหม
ฮะ
เขียนยี่สิบ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ใช่แล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรไป
ไม่มีไม่มีไม่มี
เยอะไปหมดเลยอ่ะ
ลุยลุย
ตรงนี้กลุ่มหนึ่งของอีทกลุ่มหนึ่งของออยกลุ่มหนึ่งของพ่อกับแม่กลุ่มหนึ่ง
เออ วันนี้มีคนแฮงไปอีกหนึ่งกลุ่ม
เออ
ไปดีๆไง
อันนี้ สี่สองแปด
ตุ้ยหมดแล้วตุ้ย เดี๋ยวหลังร้านสี่ตุลากูไปเอง ที่จะไปปะ เดี๋ยว นี่ละนี่ละ นั่นแหละ ที่จะแปะปะ
ทิ้งไปอะใคร
เออไม่ว่าตัวเมียมันเล็กแล้วนะเพราะตัวเมียเล็กกว่าเราพวกเรานะ
เออตัวเมียมันใหญ่ย่อมไปหน่อยนึง ตัวมันแรงไม่ใส่เนี่ย
เฮ้ยนี่เจ๊ต่อย ตีแปดหมดแล้วตีสาม สีสุดา หลังร้านสีดา
นี่ของใครอ่ะ
อ๋อ เราเตรียมแพ็คในนี้เหรอ
เออเตรียมแพ็คข้างในเนี้ย
อืม
แม่อะไรเนี่ย
ไม่นุ่น ใช่ปะแม่ติดไปไหนอ่ะ
อันนั้นคืออะไรอะคะ ปลาที่เขาประมูลมาใหม่เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โห แสดงว่าเขาประมูลมาเรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่ใช่แบบเหมือนสั่งไปเรื่อยๆเรื่อย
ห้องนี้นี่เพื่อปลากัดเลย
ๆไม่มี
นี่แม่อะไรก่อนนี้ไปแล้วหมด
โอ้โห เต็มเลย อู้
พูดพูดเรื่องเดินทาง
แกะแกะดูปลากัน
ใช่ อันเนี้ยเราก็บอก
เดี๋ยวนะมามาปุ๊บเราก็ไปปั๊บอย่างนี้เลยเหรอไม่พักเลยเหรอ
พยายามบอกคน ใช่ ขอพักรูปมาแบบแบบมาพักมาแล้วในนี้แล้ว
พักในนี้มาแล้วจ้า
พักในนี้มาแล้วอันนี้
อยากเห็นนะ
รั่วอ้าว ก็จะเป็นอันนี้
เหมือนปลากัดยักษ์เนาะ
อ่าเหมือนฮาร์ฟมูนโค่ยอะค่ะ
อืม
ใช่ฮาร์ฟมูนโค่ย
อ่ะดูอันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้
อะไรอะ
มีมากกว่าหนึ่ง
สอง พวกนี้ถ้ามาสองเนี่ยแสดงว่าคู่เหมือนประมาณว่าอ่าผู้เมีย
อืมผู้ผู้ผู้เมียหน้าตาเหมือนกันเนี่ย
ใช่เป็นผู้เมีย วันอาทิตย์ของคนอื่นคือวันที่ว่าง วันอาทิตย์ของเรานี่คือวัน
วันอาทิตย์ของเรา คือวันที่กำลังวุ่นวายเลย เพราะว่าวันนี้ต้องส่งปลาที่ตลาดปลาสวยงามด้วย
ใช่ วันนี้มีจีนมี จีนไปแล้วเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเอากันไก่ เอ๊ะ ทำไมของสามีแกะง่ายจังวะ
ก็เป็นความวุ่นวายของแต่ละบ้านนะคะ
อันนี้เป็น ซามูไร
ไหนอ่ะ
ซามูไร ซามูไรเขียวคือ แค่เกล็ดมาไม่ถึงลำท้องตรงเนี้ย
อ่ะฮะ
แค่เกล็ดอยู่ข้างบนลอยๆอ่ะอันเนี้ยใช่ครึ่งเดียวก็คือเรียกว่าซามูไรแต่ถ้าเกล็ดลงมาเต็มท้องเนี่ยก็คือเหมือนคล้ายดราก้อนธรรมดา
ครึ่งหนึ่ง อืม
ใช่อันนี้ตัวเมียตัวเมียเขาผู้เมีย เขาก็คือประมูลเหมือนประมูลขายแล้วผู้เมีย
นี่นะคะซามูไร
นะคะซามูไร ตั้งแต่หัวถึงนี่ลำท้องตรงห้ามมีเกล็ดเลย
อืม
ใช่ใช่ค่ะตัวนี้ตัวนี้สวย
ก็จะต้องมีหน้ากาก แล้วก็มีเกล็ดที่ด้านหลังเนาะ
ใช่ ใช่
ร้านอ่ะ
มาบอกนี่สายหาหม้อแดงกับหม้อดำเขาไม่ไป เออไม่สองถุง
ขายเลย
ขาย
ฟังเลย
เราจะสรุปกันเฮฮาปาจิโกะมาก
อ่านยังไง
ไม่รู้จำได้ยังไง
อ่านยังไงมันก็ไม่เป็นแม่เก่ง
<laughs> พ่อยังคงสงสัยในตัวอักษร
เออ
อันนี้ก็เต็มรถแล้วนะคะเต็มทั้งรถคันใหญ่
เนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยวพอเวลาหน้าส่งผิดอ่ะ
เต็มทั้งรถคันเล็ก ออยก็กลับมารอบนึงแล้ว อ่ะ เริ่มแพ็คปลาแล้วจ้า นี่ก็จะต้องมีโพยติดไว้อย่างนี้นะคะ มีเช่นนั้นใส่กระดาษแผ่นเล็กๆ มันจะดูไม่ชัดเจน
ลืม
และก็จะลืมไม่รู้จะเอาไปวางไว้ไว้ไหน
หล่น
ไปห้องล่างเช้ามาเอาเนี่ย
เออเดี๋ยวยกไปวางข้างล่าง
อืมไว้ทำเย็น
อ่ะเช็คกลิ่น
เป็นไรของเขาเจน
ไปกินว่าใส่ยาหรือยัง
ไปห้าหม้อเลยนะ
เออห่า
รู้ป่ะ
เดี๋ยวว้าย
อ้าวคุณเธอ
กิน
มาแวว มาแวว ตัวแรกที่จะโดนแพ็คคือ
อ่าฮับคล้ายๆ half copper ค่ะ rose tail
Rose Tail
copper rose tail
ค่าถูกไปค่าอยู่ได้กัน
โอ้โหสวย อ๋อ สีแตก
ใช่ เป็น copper
เนี่ย
ลูกค้าอยากได้ดำสนิทเราก็บอกเขาว่าดำสนิทห้องนี้มันหายาก มันไม่มีเราขอเป็น copper
Copper นะคะมันต้องสีทองแดงไหม
ใช่ไม่ค่ะมันสีออกเทาๆใช่ออกเทาๆเขาชอบดำสนิทแต่เราบอกว่าตอนนี้เราหาได้แค่สีนี้ให้คุณได้แค่นี้
เทาๆ แล้วทำไมถึงอยากได้ดำสนิทคืออะไร อืม
เขาก็บอกโอเค
อืม
อันนี้มันเราต้องไปอย่างเงี้ยเพราะว่าค่าน้ำหนักกล่อง เวลาบรรจุไปอ่ะมันแพง
อ่ะฮะ
เราต้อง safety ให้ลูกค้าให้เพื่อว่าปริมาณในการไปของเขาอะให้มันคุ้มที่สุดและได้เยอะที่สุดแต่ถ้าเราไปแบบถุงแคปซูล
อือฮึ อือฮึ อ่า
กล่องหนึ่งได้แค่ร้อยกว่าตัว
อ่ะฮะ
แต่ถ้าไปแบบนี้กล่องหนึ่งได้ทั้งเกือบแปดร้อย
อ่า
ลูกค้าลูก ลูกค้าก็คือเหมือนว่าเรามาได้คุ้มอ่ะ
อือฮึ ไปรอบหนึ่งได้หลายตัวหน่อย
ใช่คุ้มหน่อย ใช่ ใช่
เดี๋ยวก็ต้องเปิดแอร์
เดี๋ยวเราก็ไปใส่เราเราไปซีนนี่เขาเราก็วางยาสลบ
ไม่เก็บ
ระดับหนึ่ง
อือฮึ อันนี้นะคะก็เป็นบางตัวที่เราหาของเราไม่เจอ หรือว่าบางตัวที่เราไม่มีแน่ๆ เราก็สั่งซื้อเข้ามา
เราก็อุดหนุนเพื่อนกัน
อ่า
อันนี้กระเทียวขาว ซี ที ไว้
ขาวเทลสีขาวค่ะเพื่อนๆมาดูกัน
อ้าวหมูช้างมายังไง รีบ มันต้องอยู่ในนี้หนึ่งตัว
โห
อันนี้มันมีอันนี้โค่ยหูช้างโค่ย อ๋อเห็นไหม ซี ที ไว้ เติมน้ำหน่อย
ตึ๊ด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 
น้ำปริมาณน้ำหนึ่งช้อนกับอีกนิดหนึ่งพอ
อือฮึ
หม้ออันนี้เป็น พี เค
อืม
พี เค
อุ้ยตัวนี้สวยมากเลยอะตัวที่ออยชี้เมื่อกี้
ใช่ เนี่ยตัวนี้
สวยมาก
เรียบร้อย อันนี้เราก็จะแถมให้เขาไปอีกเพราะเราเจอเราเราได้ครบดำครบแล้ว
ฮะ แต่ตัวนั้นสวยจริงๆนะ อืมซามูไรหางยาวเหรอ
ใช่
อ่ะไม่ใช่ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้หางสวยป้าตุ้ยเลยชอบ
อืมอืม
นี่ซามูไร ตัวนี้ก็สีแปด
มัตตา
ฮะ
มัด
มัสตาร์ดเหรอ
ใช่มันจะ
ดูเป็นส้มส้มส้ม
ใช่ เราก็ไปเราไปโซนเนี่ย ตัวนี้มันสีแปลกมัน อันนี้มัตตาดคือมัตตาด
ค่ะ
อ่าแต่อันนี้เราเห็นว่าสีมันเขาแปลกเราก็
เออสวย
จัดไปให้เขาอีกแถมไป เอว
double tail สวย
ใช่ อันนี้ butterfly
อ่า
พอเราเจอปลาสีแปลกๆเงี้ยเราเราเรารู้ใจลูกค้าว่าเขาชอบอะไรที่มันแปลกๆใช่เสิร์ฟเดี๋ยวเสิร์ฟที่เขาไม่ต้องสั่งก็ได้
ชอบแบบไหนเออเราก็เสิร์ฟใช่ไหม อ่า
แถมแถม
แถมแถม เสร็จแล้วเขาอยากได้ใหม่ทำไงไม่มี <laughs>
ไม่มี ผมไม่มีมีตัวเดียวกับเราแล้ว ใช่ว่าต่างชาติจะไม่กลัวคนไทยนะกลัวนะ
อืม
เอ
ดูสองคนตายายนั่งคิดตังค์กันอีกบ้า
อืมนะมีความสุข เห็นว่าวันนี้มีลูกค้าโอนมาสองแสน
โอ้ใช่ รอตายไป อันนี้เมียค่อยเจอ เทมาเลยก็ได้นะ เมียค่อยมาก่อนเลย
ยังไง วางไว้สองอันนั่นไง
ค่อยพูดร้อยเมียร้อยอ่ะมีตัวผู้
อืม คนนี้เขาจับเป็นคู่เป็นคู่ไปใช่ไหม
อันหนึ่งนะอันที่ยังไม่รับแต่ชาร์จ
ใช่ ขาย
นี่ก็เลยถามน้องออยว่า ไอ้จิ๋วนี่คืออะไร <laughs> คือว่าจิ๋วมากเลย จิ๋วมากเลย มันคือตัวเมียค่ะเพื่อน
ตัวเมีย
มันต้องไซส์แตกต่างกันขนาดนี้เลย
ใช่
อืมหูสีสวย
ถ้าเราเอาไซส์ใหญ่แบบ ใช่เราเอาไซส์ใหญ่ไปมากๆอ่ะ อ่าการขายของลูกค้ามันจะไม่ไปไม่ไม่ไม่ดี
อืม
อันนี้คือไข่กำลังแป้มเลยกำลังแบบเพาะพันธุ์ได้แต่ถ้าแบบแก่มากๆถ้าตัวมันใหญ่มากๆก็คือแบบมันก็แก่ปลาแก่
อืม ใช่ใช่ใช่ เพื่อนๆเห็นไข่ไหม อืม
อันนี้จะไปไหนดีนะ
ขายก็อีกแบบนึง ประกวดก็อีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆ
ใช่ อันนี้หูช้างหูช้างหูช้าง อันนี้ตัวเมีย
เอาเราปล่อยพี่ออยทำงานนะคะ ป้าตุ้ยก็จะกลับแล้ว วันนี้ก็มากวนนานมากแล้ว โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย